ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนนะครับชาวเกษตรกรครับ ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์ของเรานะครับก็มีครับคูโบต้าซันชายนะครับหรือว่าภาษาชาวบ้านก็เรียก L1 นะครับ L1 235 นะครับตัวนี้จะเป็นโฟวินนะครับ23แรงนะครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับ โฟวิน พวงมาลัยธรรมดานะครับ ไฮดรอลิกธรรมดาพวงมาลัยธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งมานะครับยังไม่ได้ ล้างทำความสะอาดนะครับสภาพแบบนี้นะครับยังไม่ได้เก็บสีนะครับ นี่สภาพแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับอันนี้สีเดิมๆนะครับสีเดิม ยางก็ยังอยู่เดิมๆสภาพเดิมๆอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตัวนี้ ใช้งานมา944ชั่วโมงนะครับ รถคันนี้ โทษทีครับ PTO นะครับ PTO สามารถ หมุนกลับหลังได้นะครับ PTO หมุนกลับหลังได้นะครับตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับ แล้วก็มี กระบอกปรับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ สภาพยางก็ตามนี้เลยนะครับ นะครับปรับเอียงซ้ายเอียงขวาครับได้ปกตินะครับPTO ครับ PTO ปกตินะครับหมุนดีนะครับ โอเค ครับสภาพสวยๆเลยนะครับตูดสวยงามนะครับ ตูดสวยๆนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ แต่เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้าแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจเอาไปใช้ทำรุ่นข้าวโพดนะครับ ฐานล้อหน้าจะอยู่ที่1.10 เมตรนะครับล้อหลังจะอยู่ประมาณ1.23 เมตรนะครับ ตัวนี้ฐานล้อจะเท่ากับ22นะครับฐานล้อเท่ากันนะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ เชิญมาเลือกชมได้นะครับหรือว่ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้าเลยนะครับ อยู่ติดถนนพหลโยธินนะครับเส้นตากฟ้าตาคีนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลประมาณ700 เมตรนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลประมาณ700 เมตรนะครับ เบอร์โทรนะครับ 086-1026521 นะครับ เบอร์ไลน์ 0930855104 นะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ สำหรับราคานะครับคันนี้เปิดราคาไว้ที่ 175,000 บาทนะครับ 175,000 บาทนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่มาไม่ถูกนะครับ โทรสอบถามที่เบอร์โทรที่บอกไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรที่หน้าโปรไฟล์อีกทีนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ